สวัสดีค่ะ จะพาทุกคนไปรู้จักกับแมวจรที่บ้านนะคะ มีกี่ตัวมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ตัวสีขาวนะคะ ไม่ได้เป็นแมวจรนะคะ เป็นแมวที่เลี้ยงไว้ ชื่อ ชื่ออะไรตอง ชื่ออะไร ชื่ออะไรแนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อตองค่ะ ตอนนี้หนูอายุสิบปีนะคะ หนูกำลังจีบกับผู้บ่าวอยู่
ตัวนี้นะคะ คือเทา เทา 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 เทาอายุเยอะแล้วนะคะ อันนี้เป็นแมวจรนะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ ประมาณ อยู่ด้วยประมาณได้ประมาณห้าเดือนแล้วนะคะ เป็นตัวลักษณะสีเทานะคะ ไม่สามารถที่ จะอุ้มได้ปกตินะคะ วาย น่ากลัวค่ะ เออ โอเค ไม่ ไม่ยุ่งแล้ว ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง อ่ะ ต่อไปนะคะ นี่ เป็นลูกของ อันนี้เป็นลูกของใคร นี่ เป็นผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย อันนี้เป็นลูกของ เอ่อ แมวจรนะคะ มาคลอดที่บ้านนะคะ นี่ก็ได้ลูกออกมาเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวผู้นะคะ ชื่อน้องวัว วัว วัว ตัวนี้ว่าจะจับให้คนอยู่แต่ว่า ไม่สามารถที่จะจับได้เพราะว่า แม่ห่วงนะ เทาก็ใจดีอยู่นะ เทาใจดีอยู่นะ เทาเป็นแมวใจดีอยู่นะ นี่ยินไหม ใจดีอยู่ อืม อะไรตอง หืม เป็นอะไร เธอเป็นอะไรตอง เธอเป็นอะไร ไม่ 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 ไม่ต้อง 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 อืม อาจจะพาไปดูตัวต่อไปนะคะ แนะนำตัวหน่อย
ชื่อมะเหมียว
มะเหมียว แนะนำตัวหน่อย แม่เป็นวิเชียรมาก
เป็นลูกแมวจรเหมือนกันค่ะ แล้วแล้วแล้วก็เอาเก็บมาเลี้ยง และก็รักเหมือนลูก ตอนนี้ทำหมันแล้วค่ะ ไม่มีลูกแล้วนะคะ ตาของหนูจะเป็นสีฟ้าอยู่นะคะ แต่ลายของหนูจะไม่ จะคล้ายๆกับวิเชียรมากอยู่แต่ว่ายังไม่เหมือนเท่าไหร่ ไม่ค่อยร้องค่ะนิสัยเรียบร้อย จับมือหน่อย
ต่อไปนะคะ เป็น เอาใครแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย หนูเป็นใคร หนูคืออาตู น้องอาตู อาตู อาตู เดี๋ยวพี่กวางให้ออกมานะ ให้ออกมานะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ กินข้าวก่อน ต่อไปเป็นอาตง อาตง อาตง อาตงครับ เดี๋ยว อาตงมันไม่ชัด อาตง โฟกัสอาตงหน่อย กล้องไม่โฟกัสอาตงเลยอาตง อาตงสิง นี่โฟกัสแต่อาตง ให้โฟกัสอาตงหน่อย อาตงครับอาตงนี่คือตรงๆนะคะเป็นผู้ชาย ไม่โฟกัสเลยกล้อง แนะนำตัวต่อไป นี่เป็นแม่ของ เป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้เกิดแมวจร แล้วก็จับตัวไม่ได้นะคะตัวนี้เลย เนาะไปแล้ว